เสียทุ่งเหรกำลังเดินดทานนี่หน่อยลอยเลยเด้อแล้วเดือคือนี่จักอันติดด้วยบติดต้องตากฝนไปปีหนึ่งนะตากแห้งเลยไปตากฝนไปกวามันเบิดไปนี่มันดุแข่งเห็นอยู่แต่เสาไหมนี่เราอันนี้ไปทางไหนเห็นเมียดอยู่ที่เดี๋ยวก็าดมาถอดดินเด้อ ใส่เต็มเบิร์ดบดินอยู à, này, <c ười> ่เลยต้วมันม้วนหน่ก็เอาไปถิ่มซะเอาไปดังเองซื้อน้ำมือพิบมาเลยซื้อน้ำมือนซื้อน้ำแร่เขามาส่งขยดงามแดดนยี่กัเป็นอะไรอ่านบ่ลอยบ่มหมายบางอันกับบ่หมายนะ เหยียดงามเดียรเขาทานไม่ตายโอ้ไม่เออไม่ตายมันได้ร้ายก็ใส่ทานไม่ตายก็ใส่ทำไรทำนรก็ไม่ตายนะเออมันโมยุบที่มันเป็นโยบลงเกือบครึ่งหนึ่งนี่ไม่ตายโมยุบเล่นโม่ใหม่ไม่มีหนาไม่เต็มโยบลงน้อยเดียวข้าวเดียวกับในคล้ายเนาะอุ้มว่าทานไม่ปิ็นจะไรอยู่สามสิบสอง มางนาทีได <ENNIS> อยุหาสิโอยนกันประมาณหมดจังสััววิธ <lawsuit> ีอ <Nein> ีบเอาเอาไม้แท่งเอาทำไมแท่งเอาสมองมีเปลงที่ฟันนุนเก่าครับที่มีขนมันเลยของตัวเลีนะของแดมาเคยเห็นแเหละโอ้ยสีคนเลยท้ายขานี้ทขาย ข้าวเป็นบาวข้าวเป็นบาวขี้เถ้าเลยทำงานธุรกิจมื่อตลอดไอ้เฮิดจบใหม่ใหม่เห็นบอกข้าวเป็นบาวหรือว่าแต่ข้าวก่อนอันนี้เยนจบมาสามสปีหลังสาปีหลังข้าวบาวกัดไม้จบกัดไม้มาแต่สวรรค์นะคีณเอ็ดคนเนี่ยได้ยินญี่ปุนเนี่ย รถปุ่นนี่จะตีอยู่เลยดูอยู่เซ่อยู่ปากเซ่กับมี่เนาะเสือบอยี่ยันเพี้ยนหอนสวรรคิ์ลูกปากเซ่มันเป็นใช้รถตุ่งไปหาผู้สาวหอนสวัสดิ์ไปได้มี่ไอ้คนสองสามคนจังกลับมาเอามี่เอาหนูคือบาทนี่คือเก่าเนาะไอ้ตุ่งมันอยู่สวรรค์ดักจีบไม่โดยตุ่งเอาข้าวจะฮียนจบม้อจอซี่ว่นมี่ติ นีแต่หล้อ้ออืไปัเบียรม้อจอมก่อ d e กันหรอกบม้ตะกี้คือจังม้อจอมีอีกวนหนึ่งเนี่วะจอม,มีแก่อะไรหรอทุกมมือนี่ก็มีคนเี่ยนอยู่ว่ะลุ้งกหอายม้ก้อนไม้เลยลุ้มมีคนไปเหียนกัเห็น <laughs> มูมขอยแต่ละคนนะ <laughs> มาเปิดอาหานคายืออูอมดูอาหานบางคนกับไปเฮดเบียนขนยูรานซังลำนักรถบรรทุกนะ เียกสน้ลำดานงินลำดานเงินเดือนอสอล้านไรห้เอก็ส่วนเงินหลายล้านเงินมากน้อยนึงเนาะที่ได้เขาอะไรเป็นพนกงานติเขาอ,อะไรดีจัดงาน,นเดือนผัว,วบัญชีได้สิไรดีนะกับผัวเกงอังคิษในจังน้อยนะมอทดโอ้มอในรุมเปดู แย่นูเขาดีนี่ยังสาส่วนห้าเนี่ยโอ้ลูกจะตายเดี๋ยวลูก้วไปฝากมวนี่จะหับอยู่บ่สามลูกจะสิงไงเนโอ้ยเบาภาษามี้นี่เยมูคอยกับไม่เฮดเบียกอยู่เดี๋ยวเจ้าคู่มาตัว่า จบคู่มาแต่สามคู่คู่วั Ü งกฤษนะมาเห็นเบียกอยู่มองเจ้าดีสอดมองเจ้าขี่รถต้งขางท่ากันนะอ,อยู่ทั้งนาเนี่ย <c oughs> อ๋อยังยังวะยังผู้ใต้ผู้ชายคนขา,ขาวๆอะไรเล็กนอ้อยตัวนี้น้อยจั็หน่ๆๆๆนอยเป็นน้องบ้าก็เกือบตายก็เกือบตายมันเราคลิปมาโพดอยู่ตัว <c oughs> คนที่ทามจะนาสิบนม่านหนอกบ้างมันนานหนาจะได้ออกมาทามหรอคุัตอนทับแขกอยู่ทั้งหนาเขาตื่นเต้นนี่เขาม่เคยเห็นดนๆมิแสดงโซ่เมียก็ไม่แถวทั้งบ้านเป็นบุญบญอย่างเนาะมืออนาดนแนี่ยาขี้หอนอยู่ ถ่ายเายก็ออได้ว่าเผาทานคล้ายมากซึ่งเบะซึ่งหมูเทียมอยู่เนาะยังนก็เป็นสวนหยาเพิ่นเนี่ย่ะหกซ้ำกับอันปลาไม่ชอ็อตเนาะแต่ก็ดีอยู่กับบ้านแนตะ่ก็ได้อยู่กับดูก็มีอะเพื่นให้มีอาดาเสาวลาเดิ่งนะเาาาาาาานะาะ เลาหลามืกีอไรบอกกินเปมได้เลยเพ่นไอมีเล็กน้อยตัวหนอหางหางกันกับเมียนสิบกว่าปีสิบเอ็ดสิบสองปีสิบสามละสิบสามสิบสี่ปีแล้วเนาะทาสรามนยันบนโดนาพนบนโดนจนเปได้มีอะไรดูกีบบอนอื่น เอามีอาธาอีกซาา้เาาม,มีอคนนี้ไาางท่านไงี๋้วกท่านไงอยู่สอบตอนแรกแบบนี้คล้ายเน,นี่ยสาขาสาขาสาขาโอ40บาทเนาะประมาณนี้เนาะ30ตัว40บาทเนะี่ยอยู่ประมาณนี จะเบเจ๊บเจ็บแผลขายเขาไปหลอกขายขายดีเืออะไรทานดังนีดีแล้วัดเสือเขาขายน้ำทังใขาอะไรทานโมกามาเสือู่ี่ไอ้ยาน้ำเสือก็ดีไอ้ยายนทานดีดีเสือน้ำทงเมื่อสิะเป็นอ้ยบกเสือน้ำทางเอดีเป็นบางสอบเพื่อนเหรอ ก็กระตุ้นใวเตยเล่กับการสืบทานใบเตยให้คล้าย nhả มฝนตายเดียวกันกจะ่าฟาดเปทุ่งที่ีแมนอยู่นี็ค้าอยู่นี่เร้ก็มีคนมาสื่อรถมาจอดเอาเซื้อลาสอบสองสอบเขากับโได้ซื่อที่ละลายเนาะเอาแถวบ้านเทากับโบเตใส่แกลไดลายสลายใส่เตาฟื่อยทานนี่แหละแกดเปลืองแพงโผ มกกดีังนึงแลแกเมนอยู่เขายาเสาใจดีแต่มั่หนึ่งเขาว่าคอยแช่เระน้าเขาจะไปแข็งๆนะบ่คือหนึ่งทานเทเบิร์คือกันเบิรอยู่แต่รสชาติมันต่างกันนะข้อมูซื้อมันเวลากินนะดีดีเลยสังเกตมากเบิร no ์แ่แกินก็ปหอกก็มาเหย่บว่าแช่หน่งแก๊สหนแ่เจ้แหงที่ถ่วยยังจำอยู่สองสามมือหนอะ เอาคลิปนี้ก็ฝากไปถึี่งมีเงี้ยซีเันหน่อลูกเคยว่ากินข้าวกับแจ้วนันโมเสอะงาหามเสาอ่ะนะเฮ็ดแจีวมือได้กับเฮ็ดพี่ดึกพี่เดิ้วจะเต็มถัวยป้าให้ลูกเคยจับมีสองซ้ำมือเนาะอันนี้ลูกเคยเป็นเบาอ่ะป้าปูนดัวน่ามีเงี้ยซีแล้วสีดาวัวอันนี้ หูเคยมันวก่า <laughs> เ่าเลนกับวาแทนไปเดี่ยูเคยว่าต้องการมาพีอ่ะาเน่ยเนจังไมีเหือไม่เี้ยจะม่เตีย่งกินอยู่แต่สาเสียงตำโคกตำสาอยู่เป็นปนอีด้อบ่มีแต่ปนกับแจวอ่ะีออมเก้นเ เดี๋ยวกาไปจะไปบอกไม่ยม <Ừ. S 1> <ày> ีส <Ừ. S 1> ีห่ะลูกเคยมันต้องการส้อยจุมาพี่อะไรเงี้ยะไปใส่บ้านไปหมูบ้านเนาะไปลักแวนฝากเงี้ยโอ้ตอนแรกกันบอกกินเหล้าใส่ลักแวนแมน สามคนซีตุ๊กเราข้าวยอมแมวงอมแม่วตัวไหนมันดูให้โซกันมากไปหนึ่งไค มันแดดเจดเดือนนึ่งดดรัอกลเดือนก่อมืนนี้วันที่สิบห้ากลนมู่ว่านี่หมูขอนันปะแดดเรแล้เขาบไรย่านนเขาไม่ปลอมอยู่ใครกันแน่หานม่อปย้อยหมูขาดเลยมันแดดเลยสามสห้าไ่หรอขาเป่งใส่เนี่ย คนตดิมไหลลใส่ะมันข้องไอ้แตนอยู่นี่จนถอดละบม่ได้เปิดใจป่ะทางช่วงปุ้ยปุ้ยก็บม่ได้ใจได้เแน่นอน้ำขี้มูจะก็ลงไปโคตรไหนมันอันนี้ขึ้นมากจากน้อยพอดีเลยเลยทุกลงไปโคตรไหนมันฟูขึ้นมากคือคุ้ยนั่นลงบัวกันนะแล้วก็จูบตอนมันฟูขึ้นมาอะพอดีง่ามเป็นง่ามแค่ไหนนะ มาด่าตัวเซียนยังมาเดกนะน่าสืบไม่นะฮะตีันตีปมหนามโซลาเซี่ยวนะ่าลนี่กับโไก่นาะจงหันไปเนาะใหญ่นี้ตัวใหญ่ไปยูพุนมาหนิเพราะยูนี่กะ เอาเที่ยงอยูงนี่ก็เฮ็ดไปอยู่โดยเฉพาะเฮ็ดหงครัรบตันนี้นมันกะไก่ท่างเนะาะมามองนี่นี่ทางเขามันกะกลายันใน้ซื่อเฉพาะทางเขา ซื้อ,น,อน,น้ำผายซื้อตรงเข้าไปเลยไอ้หนอะสะิจักหลานเลยสหหลานซ้ำล้มหลมด,ดบ่เฮ<ะ>้เยซ้ำล้มหลมด,ดบอกดีใจเลยควงซ้ำแ,แม่หาโอ้ซ้ำนั่นสิหายกับว่าหาเน,ะนเาะนวมันเหตุนหน้าอมไรอยูอาาอ่ยเนะ้อ่ะวะท่าโอ้เห็ดกบโงามเราไมตะขี้าย

มีบ้านหน่อยก็เ็นเมืองนอกแมนบ้านเข้ามันเกิดมีคนอยู่ด้มันก็อยู่ท่าเขาไปเ้ือยทาาเขาไปบ้านใหญ่เขาเป็นหมดละ,นนะ,ะเ็ไปมีก่อนเทาก่อนนะเ็ไรานาเราบออันนั้นพัดุดเท่าฮะไปนเาอยู่กเปร์เทานิดนึงนิดนึง ตอนเมื่อหน้าน้องตนนะจะบุเมือไทยน่อยู่หมมือหนาซะคนทางขึ้นยังเนี่ยภาพไปดีนะนไปตะมวนเรียนนี่อ,าาาอ,อ่ะทำต้นเนี่ยเอาวัดไกลพุกสมบูรค่ะทำต้นตาดูทำเดือดโอ้โอตะมวนขึ้นยังเมื่อกน่นนน <c oughs> าผาัวเพิ่นว่างเขาไปนาดน,น่นแหละ ไม่ได้สินอนยังจนโมมีอ๋อไปคุดนะหมอเรื่องอย่างน้เขาคุดไปเล้อ๋อเขาเอิดบ้านเองนะตัวคุ้มเลิกๆนะคุ้มเลิกๆนั่นเขาเอิดบ้านเองก่อนมันเพิ่มหรอมันือเขุ้งที่าดอยู่่ยงเอิดมัน่ะุดายมัน จนห่งดินซ่าห่างเลิกเนาะ,นนะจนได้ดึงค้ากันไว้ย้อ,อ,อนหัวโลกคนที่เห็นไปคุดตะกี้มันหาไปคุดงานดินซ่าเรื่อสิ่งอย่างไปหามมีเียสีเราไปบอกไม่ี <c oughs> เงียสีเหลืองอาหารการกินเนาะ <c oughs>